โลโลโลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเลยนะจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้บอกเลยนะครับว่าโด่งดังมากๆปล่อยเป็นภาพโปสเตอร์ภาพแรกออกมา ก็ติด top 10 Twitter อันดับหนึ่งแบบหลายประเทศมากๆ หลายๆคนนะครับน่าจะเดาได้แล้วแหละว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะก็คือแปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2 หรือ I Promise You the Moon นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเลยนะจะมาพูดถึงความน่าสนใจต่างๆ ของซีรีส์เรื่องนี้ part นี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อะไรนะที่แบบน่าสนใจกับเรื่องนี้ รวมทั้งเนี่ยนะจะมาถอดความหมายของตัวโปสเตอร์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยโปสเตอร์นี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวัน on air ต่างๆ นั่นเอง 1. แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2มี 5 ตอน เปลี่ยนจากวัยมัธยมเข้าสู่มหาลัย จากเมืองภูเก็ตสู่กรุงเทพมหานคร 2. เรื่องราวของเตกับโอเอ๋วที่เติบโตขึ้น จาก part แรก เรื่องราวของเตและโอเอ๋วเพื่อนสนิทในวัยเด็กที่แตกหักกันไป และกลับมาเจอกันอีกครั้ง ทั้งสองกลายมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญ เพราะมีเป้าหมายอยากสอบเข้ามหาลัย ในคณะนิเทศศาสตร์เหมือนกัน แต่ยิ่งสำคัญก็ยิ่งอยู่ในสายตา การที่เตและโอเอ๋วได้กลับมาใกล้กันอีกครั้งทำให้ทั้งสองได้รู้จักกันและกันมากขึ้น จนได้นำพาไปสู่ความรู้สึกใหม่ ที่ต่างก็ไม่เคยรู้สึกมาก่อน จากศัตรูที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก ได้แปรเปลี่ยนเป็นมิตรภาพที่ลึกซึ้งเกินเพื่อน ใน part 2จะเป็นเรื่องราวของเตและโอเอ๋วที่เติบโตขึ้น ขยับความสัมพันธ์จากเพื่อนมาเป็นแฟน เข้าเรียนคนละมหาลัย คนละสังคม ย้ายจากเมืองภูเก็ตมาใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร รวมถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น 3. ความหมายที่ซ่อนอยู่ในโปสเตอร์ โปสเตอร์ที่ปล่อยออกมา ดูไม่น่าวางใจสักเท่าไหร่ และชวนให้น่าหวั่นไหวอยู่เหมือนกัน หรือจริงๆ แล้ว ความรักในฐานะแฟน ระหว่างเตกับโอเอ๋วอาจจะไม่ได้ราบรื่นง่ายๆ เช่นเดียวกับ part แรกหรือเปล่า โทนสีของโปสเตอร์ระหว่าง part 1กับ part 2ถ้าสังเกตดีๆ โทนสีของโปสเตอร์ที่ใช้ใน part 2นี้ จะออกไปทางโทนสีฟ้าชัดเจนมาก ต่างกับ part แรกที่เป็นสีแดง ให้ความรู้สึกของความร้อนแรง และความอบอุ่นของดวงอาทิตย์ ดังชื่อภาษาอังกฤษ I told sunset about you ฉันเล่าเรื่องราวของคุณในยามพระอาทิตย์ตก ความเรียบง่ายที่ไม่เรียบง่าย โปสเตอร์แสนเรียบง่าย เต๋ค่อยๆจับผมโอ้เอ๋วพร้อมมองด้วยสายตาอ่อนโยน และเปี่ยมด้วยความรักกับคำสัญญาที่ว่า กูสัญญา กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน ถ้าอ่านครั้งแรกก็คงรู้สึกว่า โห หวานจัง น่ารักมากๆเลยคำว่ากูสัญญา กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน เป็นคำพูดที่คนฟังทุกคนคงรู้สึกหัวใจพองโต แต่หากเราเลื่อนไปดูข้อความข้างบนตรงชื่อเรื่อง จะมีชื่อภาษาอังกฤษของแปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2 I Promised You the Moon หากอ่านแบบยังไม่แปลความหมาย ดูจะเป็นคำเปรียบเปยที่หวานซึ้งล้อไปกับชื่ออังกฤษใน part แรก I told sunset about you แต่เมื่อลองหาความหมายจริงๆ Promise the moon เป็นสำนวนที่แปลความหมายไม่ได้ไปในทางที่ดีนัก คือสัญญาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดตีความหมายในเชิงบวกมากๆ I promise you the moon มีความเป็นไปได้ที่จะสื่อถึง เธอสำคัญมากนะ แม้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฉันก็ยังสัญญาว่าจะทำให้เธอให้ได้ กูสัญญา กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจของผู้ออกแบบโปสเตอร์ หรือผู้เขียนบทที่เลือกใช้คำโปรย กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน ที่ถูกผูกไว้ด้วยสัญญา มาโต้ตอบกับชื่อภาษาอังกฤษ I promise you the moon สัญญาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ โทนสีฟ้าในโปสเตอร์ โทนสีฟ้าที่เลือกใช้ในโปสเตอร์ part 2นี้ จริงๆแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น นอกจากสีฟ้าเป็นสีที่ใช้แทนตัวของเตแล้ว สีฟ้าหรือ blue ในภาษาอังกฤษ ยังมีความหมายอื่นซ่อนอยู่ คือสีที่แทนความรู้สึกซึมเศร้า ความเสียใจ หดหู่ โดดเดี่ยว และความรู้สึกหม่นหมอง ผมสีแดงของโอ้เอ๋ว ผมสีแดงของโอ้เอ๋วเป็นสิ่งที่เด่นชัดมากในโปสเตอร์นี้ เหตุผลที่เลือกสีผมเป็นสีแดง เพราะสีแดงเป็นสีที่ใช้แทนตัวของโอ้เอ๋ว และสีแดงหรือ red ในภาษาอังกฤษมีอีกความหมายคือ ใช้แทนความรู้สึกตื่นเต้น ความกระตือรือร้น และความอันตราย ดังนั้นในโปสเตอร์ที่เต็มไปด้วยโทนสีฟ้า สีที่เป็นตัวแทนของเต๋ และสีผมของโอเอ๋วที่เป็นสีแดง สีที่เป็นตัวแทนของโอเอ๋วหมายความว่าในโลกของเต๋ก็ยังมีโอเอ๋วอยู่ในนั้น ข้อความบนเสื้อของโอเอ๋ว ในโปสเตอร์นี้ โอเอ๋วได้ใส่เสื้อที่ด้านบนสกรีนคำว่า Sunset แปลว่าพระอาทิตย์ตก ด้านล่างสกรีนคำว่า I'm burning deep down from inside and it's ain't your fault ฉันกำลังถูกแผดเผาจากข้างใน และไม่ใช่ความผิดของเธอ ซึ่งในโปสเตอร์นี้ข้อความจะถูกเบลอ เหมือนกับบาดแผลในอดีตของโอเอ๋วค่อยๆจางหายไป และถูกแทนที่ด้วยความรัก 4. ตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ก่อนหน้านี้หากใครได้ตามข่าวการเปิดเผยนักแสดงร่วม ตัวละครช่วงมหาลัยใน part 2ของทั้งฝั่งเตและโอเอ๋วก็คงเดาได้ว่า ตัวละครเหล่านั้นต้องมีผลกับความรักครั้งนี้ของพวกเขาแน่ๆ และค่อนข้างมั่นใจว่าบทใน part 2จะต้องเข้มข้น ไม่แพ้ part แรกแน่นอน เพราะเรื่องบทเป็นจุดแข็งของนาดาวมาโดยตลอดอยู่แล้ว สุดท้ายไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็มาร่วมให้กำลังใจกับความรักของเตและโอเอ๋วในการฝ่าฟัน การกีดกันจากโชคชะตาใน part แรก จนสามารถปลดล็อกแปลหัวใจของตัวเองออกมา จนรักกันได้ และพวกเขาจะสามารถรักษาคำมั่นสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปได้หรือเปล่า ในแปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2 I Promise You the Moon โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะ on air วันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มตรงทางแอปพลิเคชัน Line TV on air ตอนแรกนะครับวันพฤหัสที่ 17 พฤษภาคมนี้ ตอนนี้นะครับ teaser เนี่ยยังไม่ปล่อยออกมาเนาะปล่อยเพียงภาพโปสเตอร์ภาพแรก ก็เต็มไปด้วยความหมายมากมายแล้วอะบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดมีข้อมูลอัปเดตยังไงมากกว่านี้ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวเรนจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันแน่นอนสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอ่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย